นะคะของธนาคารกรุงเทพง่ายๆเลยนะคะ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีค่ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ โดยที่ท่านไม่ต้องไปถึงธนาคารนะคะ ท่านสามารถ print statement ออกมาได้จากที่บ้านเลยค่ะ
ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Tv4Thai นะคะ วันนี้นะคะดิฉันมีวิธีการสอนให้กับพี่น้องคนไทยนะคะ ที่อยากจะ print statement จากธนาคารกรุงเทพนะคะ เพื่อไปขอยื่นเรื่องหรือขอใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการขอกู้ซื้อบ้านซื้อรถหรือ credit card เนี่ยค่ะ ตรงนี้ท่านสามารถปริ้นได้เองไม่ต้องไปถึงธนาคารนะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนวิธีกันเลยค่ะ ไม่ถึง หนึ่ง นาทีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เข้าไปที่หน้า Google นะคะ จากนั้นให้พิมพ์คำว่า Bualuang iBanking นะคะ เมื่อพิมพ์เข้าไปเสร็จก็เลือกคำว่า Bualuang iBanking ของธนาคารกรุงเทพนะคะ เมื่อคลิกเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะมาเจอหน้าธนาคารค่ะ ให้เข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นด้านขวามือให้เลือกคำว่า Bualuang iBanking นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมาเจอหน้าตาตรงนี้ ก็ให้ท่านนะคะเลือกนะคะ ใส่รหัสของท่านนะคะ แล้วก็ใส่พินของท่านให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็เข้าสู่ระบบค่ะ ให้เลือกที่เลขที่บัญชีธนาคารของท่านนะคะ ที่ดิฉันคลิกให้ดู จากนั้นข้างล่างสุดนะคะ ก็ให้ระบุช่วงเวลานะคะว่าจะเลือกใช้ย้อนหลังได้กี่เดือน ก็คือไม่เกินหกเดือนนะคะ ท่านแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกย้อนหลังไปถึงไหนนะคะ ดิฉันเลือกประมาณหกเดือนค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เลือกปุ่มคำว่าตกลงค่ะ เมื่อตกลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ท่านเลือกดูนะคะว่าท่านจะเลือกแบบไหนจะดาวน์โหลด หรือท่านจะเลือกปริ้นออกมาค่ะ ถ้าเลือกคำว่าดาวน์โหลดนะคะ ท่านก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกไฟล์ออกมาเป็นแบบไหนค่ะ หรือถ้าไม่อยากดาวน์โหลดก็คลิกคำว่า print เลยค่ะ เลือกก็เลือกปรินเตอร์ที่บ้านท่านเลยนะคะ ถ้าเกิดคลิกก็คลิกคำว่า print page นะคะ ทีนี้ก็คลิกคำว่า print ทีนี้เอ่อเลือกเอานะคะว่าจะเป็นหน้าเดียวสองหน้า print ออกมาก็เหมือนที่ดิฉันเห็นหน้าออกมาให้ดูเนี่ยค่ะ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ ได้ดูขั้นตอนวิธีแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทำเองที่บ้านดูนะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเงิน หนึ่งร้อย บาทเพื่อไปที่ธนาคารค่ะ Print Statement เองฟรีที่บ้าน ถ้าเกิดเขาไม่ได้ขอให้สแตมป์หรือรับรองตาประทับของธนาคารยังไงค่ะ ท่านปริ้นที่บ้านท่านจะได้ประหยัดเงิน หนึ่งร้อย บาทของท่านนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ ดิฉันจะสอนมาทำวิธีการขอ User ไอ ดี พิน ของธนาคารกรุงเทพนะคะ ว่าขอ User ไอ ดี ทำยังไง ขอ พิน ทำยังไงนะคะ ติดตามกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ